เฮ้ย
หัวหน้ามันอยู่นั่นเลยจับมันเลย
พวกนี้นี่ไปออกไป จะไม่ยอมให้ใจจับไม่ง่ายหรอกเฮ้ยฉันมีพลังเห็นไหม
โอเคฉันจะจับมัน เอ้ย จับมันจับมันเฮ้ยมันวิ่งเร็วจังเลย
พลังไฟ บินเล ยเฮ้ยหยุดนะเฮ้ยเลิกตามฉันได้แล้วเว้ยหนีดีกว่าน่ากลัวโอ๊ยอ่ะโอ้อ้าวโอ้อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยฉันไปเร็วเฮ้ยโอ้ย
ยิงมาเร็วยิงมาเร็ว
จุดเลิกตามฉันนี่แน่เอ้ย ไอ้ว่าหยุด
ตามมันตามมันเออใช่ตามมันตามมันไม่เลิกเลย
ไอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยป้องกันคุณเตียง เอ้ยเกือบโดนไปแล้วมันคือใครอ่ะจะมีไม่รู้จัก เอ้ย ต้องเป็นหนีสุดชีวิตเอ้ย กังหันลมเกะกะเหลือเกินเฮ้ย กังหันลมเหรอ อีต้องยิงมันให้เกิวเบียงอ้าว จ้า อีไอ้นี่หยุดตามฉันตามฉันหยุดตามฉันอีนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไวจังเลยอ่ะช่วยมันไวจังมันไวมากเลย
เอ้าเอ้ยเอ้า เอ้า เอ้ยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันยิงได้
โอ้ย
เฮ้ย ตามมัน
ต้องหนี
เฮ้ยมันอยู่นั่นเฮ้ย
ยิงมาเร็วยิงมาเร็ว
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบเป็นตัวแบบดิจิตอลอุ้ย อ้าวเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ นี่ น้ำมันเจ้าหนูเจียงใช่แกตายเด้อเจียง บูม จำได้เจ้าหนูนะช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ไม่ใช่เนี่ยเฮ้ยมันมาดังเหรอเฮ้ยแกเอ้ย ยอมให้ฉันจับกลุ่มแล้วดีๆไม่ยอมง่ายๆหรอกพ่นไฟ เฮ้ยเฮ้ยพ่นไฟ ไอ้นี่มันเก่งกล้าจังเลย ยิงมัน อะไรกันเนี่ยฉันจะไม่ออก
โอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยเอ้ยไม่
ตายซะ ยี่โมโหนี่นะ ยอมให้ฉันจับกลุ่มได้ดีๆฉันจะจัดการแก เฮ้ยจะไม่ยอมหรอก ไม่ยอมแน่โอ้ไม่ เฮ้ยจะมองไม่เห็นทางยี่พลังสายฟ้าบิงโต ว้ายไม่จะเสียแล้วเฮ้ยจะจัดการเลย เอาจริงใช่ไหม มาดิ ปิ้ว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 ติ๊ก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 เฮ้ยโดนละนี่ต่อยพลังมัดน้ำแข็งว้าวโอ้โหหมดน้ำแข็งเต็มหน้าเลย คนสายฟ้าเตียง ไม่ นี่ก่อนนี่ก่อน เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาดินี่แน่นี่แน่อุ้ยนี่หลบแบบดิจิตอลอุ้ย ทำไม นี่แน่นี่แน่อุ้ยจัดการนี่ฉันก็มาด้วยนี่แน่นี่แน่อุ้ยจัดการยิงได้ฉันเป็นคนเปิดตัวมาเฮ้ยโอเคปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยจัดการนะติ้วติ้ว ต่อยต่อยหมัดพิฆาต โอ้ย เฮ้ยใจไม่ยอมอะครับพี่ หยิบปากกา ขีดเส้น เอ้ยมือล้มได้เหรอนี่เอาปืนไปคนละบอกเอาค้อนไปเอาโล่ไปปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ยกันได้ด้วยเอากันหังลงไปเอาปืนพิฆาตไปมาฉันมีดาบใจช่วยกันจัดการ กันเลยล้อเลียนพวกเราเอาไปจัดการมันนี่นี่เนี่ยเจียวเจียวจี ทิวทิวทิวโอ้ยนี่เนี่ยปิ้ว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 โอ้ย ปิ้วไอ้เฮ้ยจัดการ นี่นี่แน่นี่แน่ ไอ้ เฮ้ยจะเกินโอ้ย จัดการจัดการ ไอ้ เอ้ยยิงปืนไป ไป เฮ้ยมันเขียนคำบอมเหรอ โจมตี โอ้ยเจ็บจังเลย ใช่เจ็บจังเลย เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะใช่ใช่
เฮ้ยนายเป็นไรเปล่า ใช่ใช่เป็นห่วงนะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยใจเย็นก่อนนะครับพวก
ช่วยฉันด้วยไอ้ปีศาจนะมันจะจับฉันไปจับกุมนี่มาด้วยโชว์พลังให้ฉันดูหน่อยเก่งกล้าให้มันกลัวต่อยนู่นนี่นั่นอ่ะเนี่ยช่วยหน่อยนะนี่พลังของฉัน
ไม่เข้าใจ เฮ้ย โอ้ช่างสวยงามเหลือเกิน
เนี่ยทำเหมือนฉันได้ไหม
ไม่ฉันทำไม่ได้นี่ฉีกเล่นเชิงเนี่ยนี่เหมือนที่นายทำอ่ะลองทำดิดี เนี่ย นี่ไอ้ นะอีเอ้ยทำไม่ได้ แล้วว่าแยกเขาออกดีไหม
ฉันทำไม่ได้
แสบตาช่วยด้วยแสบตา ไม่แยกเขาออกเถอะ จะแสบตาช่วยด้วย โอเคสีส้มไม่เป็นไรนะไป
เฮ้ยไปกับฉันอยู่นี่
เอาสีส้มไปไหน
ย่า
ตามมา เฮ้ยมีไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
เออ
หามันให้เจอ
นั่นใครอ่ะฉันกลัวเฮ้ยไป เฮ้ย
เจอหรือยังหัวหน้า
เฮ้ยเจอมาแล้วไปนี่ฉันอยู่นี่ฉันมีเพื่อนไปแล้วเพื่อน เฮ้ย
จับมันให้ได้
จับมันให้ดูเฮ้ยย่าเฮ้ยกลัวจังเลย ไปที่ทุ่งหญ้าไปซ่อนกันเถอะเฮ้ยไปซ่อนตัวก่อน
เฮ้ยมันหนีไปแล้วเฮ้ยมันหนีไปแล้วเราต้องตายตามล่า
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยไม่เป็นไรอยู่ไหนกันเตรียมปืนไม่พร้อมเอาปืนออกมาแล้วก็ใส่
ฉันจะไปตามล่าให้ได้ฉันจะไปฆ่ามันฉันต้องจับมันให้ได้เข้าใจไหม
ชอบมา ฉันไม่ทำเลย จัดการมันอยู่ไหน
กูน่ากลัวเลยพี่ดำ
เฮ้ยไม่เป็นไรออกไปเลยโอเคต่อยมันให้ยับเลยนะได้ไหมไม่ฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้เอาหน้าไป
สู้สู้นะ
เฮ้ยเจอมาแล้ว
สวัสดี
ยิงมัน มันคือลูกสมุนของพี่ดำเหรอโอเคได้ยิงมัน
อ้าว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 ช่วยด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เปียบ
เฮ้ย
ช่วยด้วยก็ได้ช่วยด้วยเป็นบ้า
ฉันต้องออกมาช่วยอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยมานี่
ว้าวว้าวว้าวโอ้ย
เอ้ยเพื่อนฉันก็สายตาไม่ดีเฮ้ยใส่แว่นออฟตัสเลย
เงี้ยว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 
โอ้ยโอ้ยอ้าวย
นั่นไงมันตกแล้วเพื่อน
ไม่นะ
ต้องล้างแค้น มาเลยพวกโง่
ยิงมันยิงเตรียมยิงดิสอ
อ๋อ
จะไปไหนเร็ว
อย่าทำเลยพี่ดำนะพี่วาดได้เพื่อนกิ้วกิ้วกิ้วกันปลาไหลขนาดนี้
ดูฝีมือดี นั่นนะมันยังเยอะอีกเยอะเลย
อีวาดต่อ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยยังเลยอ่ะเพิ่งขึ้นมาได้ โอ้โห
เหนื่อยมากอ่ะโอ้ย
เหนื่อยมาก แล้วพี่ส้มอยู่ไหนต้องรีบไปไอ้วาดลายเส้นปลาไหลมหาศาลจิ้ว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 
ฉันต้องจัดการมัน สงสัยต้องเปลี่ยนร่างกายให้ฉันเป็นปืนแล้วสินะ
ฉันไม่ยอมง่ายๆหรอก แกไม่ทำเพื่อนฉัน
ฉันจะจัดการเจ้าให้ได้ฉันเป็นปืน
ปืนปืนปืนมาบ้าปลาไหลว่ายปลาไหลก็ฉันไม่ได้เลย
ปืนสองกระบอก
ว่าปลาฉลามแบบดิจิตอล ไปเลยปลาฉลามลูกคอ
เอ้ยทำไมยิงไม่เข้าไอ้น้ำปลาฉลามนี่นะ ได้เวลาใช้มันไม่คอด มีหัวค้อนเหรอนี่นะ โอ้ โหเป็นยังไงล่ะ
โอ้ ต้องไปช่วยแล้วต้องไปช่วยก่อน
ติว
โอ้ย จับไปมันจะจับเจ้าเฮ้ยไปเร็วเดี๋ยวฉันช่วยบ้านหน่อย บ้าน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  แลดออกมาแลดออกมาจัดการมันดิได้แล้วครับคุณพี่ โอ้ยโอ้ยใครยิงเนี่ย จะเป็นนักล่าเพราะจะได้จะจับแรดตัวนี้มาเป็นซอยจุกลางคืนนี่แน่ นี่ซอยจุ
จะเจอเบิด อีประกันโล่ติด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 อ้าเอ้ย เลยอ้าโอ้ติดติดอ้าวเฮ้ยทำไมหลบได้เหรอ
เฮ้ยว่า นกแม่มเลย
ฉันกำจัดได้เพราะฉะนั้นเจ้าจะเป็นรายต่อไป
เฮ้ยเลิก ซอยจุอร่อยมาก
นี่ไงรถของแกตีดเฮ้อสไลด์ไปแล้วจับมันจับมัน
จับมัน ไม่อยากเลยนะ อ๋อ มีอะไรอ่ะฮะ โอเคไปไป แกใช่ไหม แกน่ะ เก่งดีนี่มาสู้กับเชียนเปล่า ส่งตัวเดอะชูเส้นวันมาเชียน ฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอมนี่เผื่อละกันเขาปกป้องแมงมุมพิการสีขาวไม่ให้ผมแล้วงั้นก็มา ดิ ได้เปียงจะมีโฟโต้ช็อปเอ้ยบ้า เดี๋ยววาดงูเลยเนียนกันได้วาดงูกันได้วาดมือวาดงูโอ้โห หูมืออะไรเนี่ย อีติวที่ ว้าวแสบตูแสบตูได้ อีอ๋อ นี่ไม้บรรทัด ปรับความยาววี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 ว้าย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 เกือบแล้วเกือบแล้วว้าย ดูเพื่อนแกดิมีแรงกันตุ้ย ฉันต้องช่วยเพื่อนฉันเนี่ยแกหยุดเด็กหยุด
แกทำโอ้ย
ฮึฮึมาอีกรอบไหมล่ะ
จะไม่ยอมดับ
มาดิครับการต่อสู้
ติวแบบติงติงติงโอ้ไอเออ
ระดับเทพนี่ไง
นี่ไป
ไป นี่ จับล้อมานี่ หูลากเลยนี่แน่ เฮ้ยเป็นอะไรล่ะ
ฉันไม่ยอมแกหรอก
มาเตะเตะเตะต่อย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  โฟโต้ช็อป
ว้ายเป็นหัวเป็นหัว
คุณนะคะเป็นเด็กดีนะคะ
เป็นหัวว้าวเป็นหัว ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องสู้
เอามาอุ้ยลำแสงอะไรเนี่ยหน้าบาดตาตาบาดใจจริงๆไม่ยอมมาจะฆ่าแล้ว
แสบตูด เป็นเด็กดีนี่เคไปเกิดนี่เค
มาไปก่อน
เจ๊เก๋ไปกิน
ไม่นะพี่ส้ม เออ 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 ไม่นะพี่ส้ม นี่มันศูนย์ กูจังเลย ไปปล่อยฉันไป โอเค ของหายากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ของที่แน่นหนามากขึ้นไปก่อน อะไรของมันเนี่ย ไปก่อน ไอตัวนี้มันโหดเหี้ยมเหลือเกินเพราะฉะนั้นเราจะไม่กดหยุดอันนี้ออกเด็ดขาดไม่งั้นเราตุยแน่ อ่ะเอาไปวางไว้แค่นี้ก็จบไปแล้วไปดูแล้วทุกคน
โอเค
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เฮ้ยทำงานนี่มันน่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะ แต่ก็สนุกหน่อยนะ
ไปไปหัวหน้าตามมาตามมา
ดีมากพาฉันมาที่ลิฟต์
เนี่ยเปิดให้นี่ ปิง
น่าเบื่อจริงๆเลยนะในลิฟต์
ไปไปไป แกได้จับมันได้แล้วใช่ไหม
จบได้แล้วครับหัวหน้า
ดีเลยฉันจะให้เงินเดือนในเพิ่ม